สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับโดยวันนี้ผมก็จะมี topic นะครับมาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเล่าเรื่องให้เพื่อนๆฟังนะครับ topic ก็คือว่า how to find foreigner friends นะครับหรือว่าอยากมีเพื่อนฝรั่งต้องทำอย่างไร ช่องทางในการหาเพื่อนฝรั่ง ต้องทำอย่างไร โดยก่อนอื่นนะครับ ก็ผมจะบอกว่าคลิปนี้จะเป็นพยายามทำให้สั้นที่สุดนะครับ เป็นคลิปที่สรุป ไม่อยากจะยืดยาวนะครับ คำเตือนนะครับก่อนที่จะเริ่มคลิปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวของผมคนเดียวนะครับ ไม่สามารถนำมาเป็นมาตรฐานในการหาเพื่อนฝรั่งได้แต่อย่างใดนะครับผม ก็บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นทำตามก็ได้เพื่อนเยอะแยะ หรือว่าทำไมทำตามแล้วไม่ได้เลย ก็อยากจะบอกว่า อันนี้นะครับมันเกิดจากประสบการณ์ส่วนตัวของผม มันเป็นแค่ guideline นะครับ ไม่ได้หมายความว่ามาทำตามมันจะได้ หรือว่าไม่ทำตามก็ได้นี่ การหาเพื่อนหรือการมีเพื่อนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะนิสัยส่วนบุคคล แล้วก็ ความ friendly ต่างๆของเรานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนครับว่ามีการวิธีเข้าหาคนอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็ไม่สามารถมา confirm ได้นะครับ ว่าโอ๊ยทำตามแล้วจะได้เพื่อน 100%เลย แต่ว่าก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ผมมีวิธีที่จะได้เจอได้คลุกคลีหรือมีประสบการณ์กับเพื่อนฝรั่งยังไงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น รูปนะครับ ที่ประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้ไปเจอเพื่อนต่างชาตินะครับ ว่าประเทศอะไรบ้างนะครับ <laughs> นะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับผมคิดว่าแบ่งการเจอหรือการพบปะเพื่อนฝรั่งได้เป็น 3 ประเภทนะครับผมโดย อันดับหนึ่งก็คือการไปต่างประเทศ อันดับ 2 ก็คือ การหาเพื่อนผ่านทางออนไลน์โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ3ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศนะครับ โดยสัดส่วนในการ confirm ว่าจะได้เพื่อน นะครับ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ แล้วก็ได้แบ่งออกมาประมาณนี้นะครับ ไปต่างประเทศ ประมาณ 80% หาเพื่อนออนไลน์ 15% แล้วก็ตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆประมาณ 5% นะครับ โอเคนะครับ เราจะมาพูดถึงประเภทแรกกันเลยครับ ประเภทแรกก็คือการไปต่างประเทศนะครับ โดย การไปต่างประเทศอ่ะ ผมว่าเป็นวิธีที่เราจะมีเพื่อนต่างชาติแน่นอนสุดแล้วครับ โดยประสบการณ์ของผมนะครับ การไปต่างประเทศก็จะมี ยกตัวอย่างก็คือไปเรียนครับผม ผมก็ได้มีโอกาสไปเรียนเป็นคอร์สระยะสั้นที่ต่างประเทศ มันก็จะอารมณ์เหมือนแบบไปเรียนพิเศษ อะไรเงี้ยครับผม แน่นอนว่าคุณจะต้องเจอคนมากมาย และคือคนที่เขาไม่เรียนภาษาครับ เขาก็อยากจะได้เพื่อนเหมือนกัน ทีเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ง่ายเลยเวลาจะได้ไปคุยกับคนต่างชาติ แล้ว ในคอร์สเรียนนะครับ มันก็จะอารมณ์ไม่ค่อยเหมือนประเทศไทยเท่าไหร่ มันจะมีอาจารย์เขาจะมีการให้แบบให้จับคู่แล้วก็อภิปรายเกี่ยวกับหัวข้อ topic นั้น หรือว่าให้ออกมา มีการ present หน้าชั้นเรียน แล้วก็มีเกมต่างๆ มี quiz ต่างๆ ให้เล่น ทีเนี้ยมันก็จะแบบ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการละลายพฤติกรรม แล้วก็ relax เวลาคุยกับ คู่หูอะไรเงี้ย คนที่นั่งข้างๆเรา หรือไม่ก็เวลาจับกลุ่มอะไรเงี้ยครับเวลาทำกิจกรรมหรือว่าทำ quiz อะไรต่างๆครับ มันก็ทำให้เราได้แบบว่า ต้องพูดคุย มีการแลกเปลี่ยนติดต่อกันอะไรเงี้ยครับ มันทำให้มันเป็นวิธีที่ ง่ายที่สุดนะครับที่จะได้เพื่อนฝรั่งจากตรงนี้นะครับ แล้วก็ หลังจบคลาสเรียนนะครับเขาก็จะมีกิจกรรม เกมให้เล่น หรือไม่ก็จะพาออกไปข้างนอก ไปสังสรรค์ไป hang out กันตามสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันทำให้เราแบบมี connection ที่แน่นแฟ้น มากขึ้นนะครับ กับเพื่อนต่างชาตินะครับผม ต่อไปนะครับก็ เป็นการทำงานครับผม ประสบการณ์ของผมก็ได้เพื่อนจากการทำงานที่ต่างประเทศโดยไปโปรแกรมWork and Travel โปรแกรมนะครับในปี 2015 ทีเนี้ยการทำงานนะครับ เราก็จะ ลุ้นและว่าเราจะได้เพื่อนร่วมงานดีหรือไม่ดี เพราะว่าสังคมการทำงานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะไม่เหมือนกับ ลักษณะในชั้นเรียน แล้วผมถือว่าผมโชคดีมากที่ผมได้ เพื่อนร่วมงานที่ดี ก็ได้ฝึกภาษาคือเขาเป็นคนที่รับฟังเปิดใจในการพูดเรื่องภาษาอังกฤษ เหมือนเป็นอาจารย์ผมเลยคนเนี้ยเป็นเพื่อนต่างชาติที่สนิทที่สุดนะครับผม คือการทำงานล่ะเราจะเจอ อะไรต่างๆ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน มันจะมีหลายสถานการณ์ที่เราต้องเจอต้องแก้ไขต้อง ร่วมกัน ช่วยกันนะครับอะไรอย่างเงี้ยมันให้เป็นทีมในการทำงานนะครับ อันนี้ผมไปทำเป็น lifeguard นะครับ ก็การทำงานก็ขึ้นอยู่กับ ลักษณะงานด้วยหรือว่าเพื่อนที่เจอด้วย ก็อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะ ช่วยให้ได้เพื่อน ซึ่ง ค่อนข้างจะบ่งบอกเลยว่าจะเป็นเพื่อนสนิท หรือไม่สนิทหรือว่าเกลียดกันเลยอะไรเงี้ยครับ มันก็ คือถ้าได้เพื่อนก็แน่นอนว่าสนิทแน่นอน เพราะว่าทำงานหรือว่าเจออะไรต่างๆมาด้วยกัน เจอเจ้านาย เจอลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ที่แบบ แล้ว เวลาการไป work and travel ครับ พอเรามีเพื่อนต่างชาติแล้วอะทีเนี้ย มันก็จะไม่ได้แค่ อยู่ในแค่การทำงานนะครับผม คือหลังจากจบงานแล้วอะมันก็จะมีการแบบปาร์ตี้คือเพื่อนต่างชาติอะโซนยุโรปหรือว่า อะไรเงี้ยครับที่ได้เจอเขาจะค่อนข้างชอบจัดปาร์ตี้ และทีเนี้ยพอเราไปปาร์ตี้เขาอะครับ เราก็จะเจอ เพื่อนของเพื่อนเขา แล้วก็นั่นแหละเราก็เป็นการ make friend เข้าไปอีก แล้วทีเนี้ย เราอาจจะมีกิจกรรม นอกจากหลังจากปาร์ตี้นั้นอีกกับเพื่อนของเพื่อนเขา อย่างเช่น เอ้ย เราจะไป hang out ที่นี่ที่คลับนี้ต่อนะ หรือว่า เอ๊ะ เราไปดูหนังด้วยกันนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ต้องมีแชท มีการแลกเปลี่ยน Facebook หรือ IG อะไรอย่างงี้กันอยู่แล้ว นั่นแหละครับ ก็จะเป็นวิธีที่ ค่อนข้างจะ confirm ว่าเราจะได้เพื่อนแน่นอน แล้วก็เพื่อนที่เราได้ครับต้องเป็นเพื่อนที่ติดต่อกันในระยะยาวอย่างแน่นอนนะครับ คือแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความสนิทของแต่ละคนนะครับผมของแต่ละคู่ ครับต่อมานะครับ ในประเภทที่2นะครับ ก็จะเป็นการหาเพื่อนทางออนไลน์นะครับ ซึ่งวิธีเนี้ยเป็นวิธีที่ผมแนะนำมาก เพราะเป็นวิธีที่ ดีที่สุดในการฝึกภาษา แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น คือมันดีมากทุกคน แต่ประเด็นคือความยากของมันอ่ะ คือเหมือนกับการงมเข็มในมหาสมุทร คือหนึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะเจอเพื่อนหรือเปล่า เจอคนดีหรือเปล่า แล้วก็เจอคนที่คลิกกันหรือเปล่า ถึงเจอนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถ keep connection คือ คุยกันมาถึงรักษาความสัมพันธ์ได้ยาวๆมากหรือเปล่า อาจจะเจอกันอ่ะ2-3วันต่อมาเลิกคุย1อาทิตย์ต่อมาเลิกคุย เนี่ยครับ คือการเจอเพื่อนดีในออนไลน์ว่ายากแล้ว แต่การ keep connection นั้นยากกว่านะครับผม แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีไม่เจอ คือผมเจอนะครับ จากวิธีนี้แล้วก็เจอเยอะมาก ซึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่หาเพื่อนในวิธีนี้อยู่นะครับ แน่นอนว่าคุณจะต้องเจออย่างแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัว มันจะต้องมี วิธีหรือว่ามีคนที่มาเจอเรา คนที่แบบว่าอยากได้เพื่อนใหม่เหมือนกัน เพื่อนต่างชาติเหมือนกัน แต่ว่าเขาเป็นคนยุโรปเป็นฝรั่งผมทองครับเขาอยากได้เพื่อนเอเชียเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ มีแน่นอน แล้วมีผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับการหาเพื่อนทางออนไลน์นะของผมนะครับผม ครับในวิธีนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับจุดประสงค์ของแต่ละคนนะครับ ว่าเรา อยากจะหาใน จุดประสงค์อะไร ก็อย่างบางคนอาจจะอยากหาคู่ ก็อาจจะเป็น Tinder หรือไม่ก็เป็นแอปเว็บไซต์หาคู่อะไรครับ แต่ในจุดประสงค์ของผมคืออยากได้เพื่อน อยากได้เพื่อนอยากมาฝึกภาษา อยากแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอะไรครับผมก็ เลยจะมาอยู่ในโซนที่เป็นแอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ที่มันค่อนข้างจะไปทางหาเพื่อนมากกว่า จากประสบการณ์ที่ใช้นะครับ คือ การหาเพื่อนออนไลน์มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างปลอดภัย เพราะว่าเราไม่ต้องไปเจอหน้าเขา แล้วคือถึงภาษาเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เรายังมี Google ในการช่วยแปลภาษานะครับ เพราะตอนนั้นที่ผมใช้ภาษาผมไม่ได้เลย พูดอะไรไม่ได้สักอย่าง แล้วก็กลัวมาก เพราะว่าจะเจอคนแปลกหน้าหรือเปล่า หรือเจอคนดีไม่ดีนะครับ ซึ่ง เราก็จะสามารถเริ่มคุยจากการส่งข้อความครับผม ก็เป็นวิธีที่ เออดีเว้ย ไม่ต้องไปเจอหน้า แล้วก็ภาษาเราก็ไม่กล้าคุย ตอนนั้นก็ก๊อป Google มา หรือว่าก็หาวิธีคุยว่าประโยคนี้ควรจะตอบอะไรยังไงนะครับผม ก็ง่าย แล้วจะมาพูดถึงแอปพลิเคชันนะครับ ที่ใช้ในการหาเพื่อนนะครับผมเกี่ยวกับ ออนไลน์ ซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่แน่ใจว่าเทรนด์ในตอนนี้ครับ แอปไหนที่มันค่อนข้างฮิต หมายถึงว่าทั้งโลกอ่ะใช้แอปนี้ในการคุย ซึ่งในตอนนั้นที่ผมใช้อะครับ ก็ จะมีKik KIK นะครับ ก็จะเป็นแอป บน iPhone นี่แหละครับผม แล้วก็เข้าไปมันจะเป็นห้องที่เป็นแฮชแท็กซึ่งมีความชอบอาจจะคล้ายๆกัน อะไรเงี้ยพูดคุยในเรื่องที่เหมือนกันอะไรครับ ต่อไปก็เป็น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงถูกไม่ถูก ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ มันสะกดว่า CHATOUS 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 ก็ไม่รู้เหมือนกัน แอปนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบสุ่มจับคู่กับคนในโลกนะครับ แล้วก็มาคุยกันอะไรเงี้ย ก็แลกเปลี่ยนกันอะไรเงี้ยครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็น Interpal นะครับผม แอปนี้จะค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่าคนที่เล่น ก็จะเป็นประเภทเหมือนแบบ คนที่แบบ เหมือนอยู่ในวัยเรียนเป็นนักศึกษาอะไรครับผม โดยเราจะต้องมีการสร้างโปรไฟล์คล้ายๆกับ Facebook อะครับ แต่ว่ามันถูกทำมาเพื่อ หาเพื่อนต่างชาติมากกว่า ก็จะมีแบบระบุว่าคนนี้ชอบอะไร งานอดิเรกอะไร แล้วก็ skill ภาษาอยากฝึกภาษาอยากคุยภาษาอะไร ทีนี้เราเข้าไปส่องโปรไฟล์เขา แล้วเราก็สามารถเข้าไปแชทอะไรกับเขาได้ add friend ไปอะไรเงี้ยครับผม ค่อนข้างคล้ายกับ Facebook อยู่ ต่อไปเป็นเว็บไซต์นะครับผม ก็จะเป็นChat Roulette กับ Omegle นะครับผม ซึ่งสองอันเนี้ยค่อนข้างอันตราย จะเจอพวก horny ก็คือ นะครับ <laughs> เยอะ อันนี้คืออันตรายมาก แต่ว่าก็จะมีถามว่าเจอคนดีๆ ก็มีเกรียนๆก็มี อันนี้ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่คือตอนนั้นเหมือนกับลองอยากลองเล่นดู เอ๊ะ อาจจะเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ไม่แนะนำแต่ว่าถ้าเจอก็โอเค ซึ่งอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ผมเจอเพื่อนคนหนึ่งจากในนี้นะครับ คือตอนนั้นนะก็ลองกดกดกดแล้วก็มาเจอเพื่อนคนนี้นะครับ เขาเป็นคนอิหร่าน แล้วหลังจากนั้นเราก็ทำการ make friend คุยกัน แล้วก็ add WhatsApp คุยกันนะครับ ซึ่งทุกคนเชื่อปะตอนทุกวันนี้ยังคุยกันอยู่เลย เจอกันตั้งแต่ปีประมาณ 2016 นะครับ ก็อาจจะด้วยความที่ อยากฝึกภาษาแล้วก็คุยสไตล์คล้ายๆกันนะครับ ก็ยัง คุยกันอยู่ และประเด็นคืออะไรนะทุกคน ผมบินไปเจอเขาที่อิหร่านมา เนี่ย คือเป็นเพื่อนออนไลน์คนที่2นะครับ ที่ในชีวิตที่ได้เจอกันจริงๆนะครับผม ก็เนี่ยก็อยากจะบอกว่ามันก็ มีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนดีๆนะครับผม แล้วก็ได้ฝึกภาษาไปด้วย แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปที่แนะนำที่สุดก็คือ IG ครับผมเป็นแอปที่ทุกคนใช้กันอยู่แน่นอนนะครับ IG แล้วก็เป็นแอปที่ผมเจอเพื่อนดีๆจากในนี้เยอะมากนะครับ โดยผมจะแนะนำเลย คือเพื่อนคนแรกเพื่อนออนไลน์คนแรกที่ได้เจอนะครับ ก็มาจากแอปนี้นะครับ คือเมื่อปี 2014 ครับผมได้ไปเที่ยวที่นครวัด แล้วทีนี้ผมก็อัพรูป แล้วทีเนี้ยผมก็ได้เข้าไปในแท็กนครวัด แล้วก็เออรูปคนนี้สวยดีนะอะไรเงี้ย แล้วก็มาเจอรูปรูปหนึ่งสวยมากเลย ผมก็เข้าไปกดไลค์ แล้วทีเนี้ยก็ไปไลค์เขารูปหลายรูปเลยใน IG เขา แล้วทีเนี้ยเขาก็มาไลค์ IG ผมไลค์กันไปไลค์กันมา ก็เออแลกก็ add friend add friend หลังจากนั้นก็มีการแบบ ทักแชทคุยกันนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ อันนี้คือเจอกันในปี 2014 นะครับผม แล้วในปี 2016 เขามาเที่ยวประเทศไทยทุกคน แล้วทีเนี้ยเขาก็ทักผมมา ทีเนี้ยก็แบบตื่นเต้นมาก ไม่เคยเจอเพื่อนฝรั่งจากออนไลน์ ในชีวิตนี้มาก่อนเลย ก็เป็นครั้งแรกก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ กับเธอคนนี้นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู <laughs> และทีเนี้ยมันไม่จบแค่นี้ทุกคน เหมือนแบบว่าเขาก็ เหมือนกับว่าเพื่อนเขาก็รู้จักผม เหมือนเขาก็เอาผมไปคุยให้เพื่อนเขาฟังอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยเพื่อนเขาก็ add มา ผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับเพื่อนเขา ทีนี้เราก็ได้แบบเป็นเครือข่ายเพื่อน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 เขาไปอีกอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็เพื่อนเขามาประเทศไทยเมื่อประมาณปี 2018 อย่างเงี้ย ใช่ คือก็ได้เพื่อนใหม่อีก อะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราเจอคนดีครับ เพื่อนเขาก็ดีด้วย แล้วเราก็จะได้เพื่อนเพิ่มเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่ง อยากจะบอกเลยว่าการหาเพื่อนออนไลน์นะครับ เป็น วิธีเป็นประเภทที่ ดีมากครับผม คือ มันไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็เป็นการฝึกภาษาที่ไม่มีความกดดัน มีแต่ความสนุก แล้วก็ความอยากคุยอยากรู้ใน วัฒนธรรมเขาหรือว่าอะไรที่เราค่อนข้างชอบตรงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆวิธีนี้มากเลยครับผม แล้วมันก็ไม่ใช่วิธีที่ยากสำหรับในโลกปัจจุบันอะไรเงี้ยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นประเภทสุดท้ายนะครับผมที่ ได้บอกไปนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ โดยประสบการณ์ของผมเกี่ยวกับประเภทที่3นะครับผมก็จะเล่าให้ทุกคนฟังว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ประเภทนี้ มันค่อนข้างที่จะต้องใช้ skill ของทางด้านภาษา สักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ต้องมีความกล้าทุกคนแบบกล้ามากนะครับ ที่จะแบบเดินไปคุยกับคนต่างชาติคนแปลกหน้านะครับผม <laughs> อะไรประมาณนี้ การที่จะเจอกับคนต่างชาตินะครับ ก็จะต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่มีฝรั่งเยอะๆก็อย่างในกรุงเทพก็จะเป็น ถนนข้าวสาร วัดพระแก้ว วัดโพ หรือว่าตลาด รถไฟหรือไม่ก็พวกโฮงห้างอะไรเงี้ยครับผมก็จะเป็นสถานที่ที่ได้เจอกับชาวต่างชาติเยอะ ซึ่งเขาอาจจะเข้ามาถามทาง หรือว่า เข้ามาแบบถามสถานที่ว่าที่ไหนน่าเที่ยวบ้างอะไรประมาณนี้ครับผมที่จะได้เจอกับมีโอกาสได้พบกับเพื่อนต่างชาติใหม่ๆนะครับ ประสบการณ์ของผมในประเภทนี้นะครับผมก็ เมื่อปี 2015 ครับผมคือก่อนที่จะไป Work and Travel ใช่ไหมทุกคน ก็ต้องมีการสอบภาษาอังกฤษ และตอนนั้นภาษาอังกฤษผมอะแบบไม่ได้เลย พูดอะไรก็ไม่ได้แย่มากนะครับ ทีเนี้ยทางเอเจนซี่เขาก็จะมี list คำถามนะครับ ที่เขาคิดว่า ทางผู้สัมภาษณ์นะครับ น่าจะถามคำถามประมาณนี้ แล้วแบบประมาณ 20กว่าคำถาม แบบเขาจะถามเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวทั่วไปว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่เรียนอะไรมาจบอะไรมาเรียนเกี่ยวกับอะไร แล้วก็มีความชอบ สิ่งที่ชอบทำงานอดิเรกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผม ทีเนี้ยผมก็นั่ง จดนะครับ คำถามแล้วก็คำตอบ อันนี้จาก Google ด้วยแปลเองด้วยอะไรเงี้ยจดแล้วไงรู้ป่ะทุกคน ผมก็มานั่งท่องนะครับ ท่องคำถามและคำตอบประมาณ 20 กว่าข้ออะแล้วผมก็จำได้นะครับ แล้วทีเนี้ยผมก็นั่งรถไปสนามหลวงครับทุกคน แล้วก็เดินหาฝรั่งแล้วก็บอกว่าช่วยซ้อม เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม คือแบบตอนนั้นภาษาก็ไม่ได้แล้วแบบต้องใช้ความกล้าอย่างมากในการคุยนะครับ แล้วก็เจอเหมือนกับเจอคู่รักคู่หนึ่งนะครับ ตรงกลางสนามหลวง ทีเนี้ยเขาก็แบบเหมือนปฏิเสธแบบอะไรอะมาขอทานหรือขอตังค์อะไรหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเขาก็เดินหนีไปนะครับ แล้วก็มีลุงคนหนึ่งนะครับ นั่งอยู่ตรงม้านั่งนะครับ ไปตรงสนามหลวงนะครับ ทีเนี้ยผมก็เดินเข้าไปถามเขาบอกว่าเหมือนด้วยความที่ภาษาเราก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบมีจดโพยเล็กว่าแบบว่า ก็ขอเป็นแบบช่วยสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมเพราะว่าเหมือนอีกประมาณ 2-3 วันนะครับ ต้องไป สัมภาษณ์จริง ๆ แล้วอะไรก็อยากจะแบบเอ้ยลองสนามก่อนอะไรเงี้ยครับผมก็ไปเจอลุงฝรั่งคนนั้นแล้วก็แบบขอให้เขาช่วย ทีเนี้ยผมก็ท่องคำถามอะครับ ให้เขาบอกว่าถามคำถามตามที่ผมจด แล้วผมก็ตอบ และทีเนี้ยเขาก็ถามมาประมาณสองสามคำถามครับผมแล้วทีเนี้ยเขาก็ถามนอกเรื่อง ถามนอกเขาก็เก็บ list ที่ ผมตั้งใจทำจดไปใช่ไหมครับเขาก็เก็บแล้วเขาก็มาถามคำถามอื่น ผมก็เลิ่กลั่กเลยแบบอะไรวะอะไรวะเออเออแต่ก็พยายามตอบเป็นคำๆไปนะครับผมตอนนั้นเขาก็เหมือนแบบว่า ก็โอเคเขาก็บอกเอ้ยได้นะ you อะไรอย่างเงี้ยเหมือนชมๆนู่นนี่นั่นนะครับ ซึ่งตอนนั้นเราก็มีการแลกเปลี่ยน ไลน์กันนะครับเขาเป็นฝรั่งที่มาเที่ยวประเทศไทยนะครับผม ซึ่ง อยากจะบอกว่าทุกคนปัจจุบันเนี่ยเขาก็มาไทยทุกปี ตอนนั้นเป็นปี 2015 นะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ วันนี้ที่ผมลงคลิปอะครับผมเขาก็ยังอยู่ประเทศไทย เราก็มีถามสายถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับ แล้วเขาก็เหมือนแบบได้เห็นผมเติบโตจากจุดนั้นนะจุดที่แบบเดินโดดๆเข้าไปไม่รู้เรื่องอะไรเลยกับเขาครับ แล้วเขาก็เห็นว่าเออเราก็มีการพัฒนาภาษามาชีวิตมาอะไรก็คือเป็นการเขาเรียกอะไร keep connection นะครับ ที่ค่อนข้างยาวนานมากนะครับ กับลุงคนนี้นะครับ เขาเป็นคนอเมริกันครับ ก็นิสัยดีมากก็โชคดีที่ได้เจอคนดีด้วยอะไรเงี้ยครับผมอ่ะทุกคนครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่สองนะครับ ก็จะเป็น ผมไปเที่ยวสมุยพะงันนะครับ แล้วตอนนั้นก็ ไปพักโฮสเทล ครั้งแรกนะครับผมประมาณปี 2014 มั้งครับ แล้วในโฮสเทลก็จะมีฝรั่ง หลากหลายประเทศอะไรเงี้ยครับ ก็มาแล้วเราก็เหมือนแบบว่า ก็ไม่รู้จักใครตอนวันนั้นเราไปคนเดียวนะครับ ก็ได้เข้าไปทักทายแก๊งสาวชาวเยอรมันนะครับกำลังจัดกระเป๋าอยู่อะไรเงี้ย ก็เขาก็คุยกันมา friendly เขาก็ friendly แล้วครับก็มีการถามกันไปว่า เอ๊ะ เขาสนใจคือเขามาประเทศไทยแล้วเราเป็นเจ้าบ้านเนี่ยครับเขาก็ถามว่าเออที่ไหนน่าเที่ยวไหมนู่นนี่นั่น ไปตรงไหนกินอะไรยังไงนู่นนี่นั่นอะไรครับผมมันก็จะเป็นการหาเพื่อนที่ ค่อนข้างได้ผลมากนะครับ ที่โฮสเทลครับตามแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยครับเพราะว่า จะมีฝรั่งเยอะแล้วฝรั่งค่อนข้างคุยง่าย เป็นคนเปิดใจ friendly อะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเราต้องได้ภาษา สักเล็กน้อย ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ปี 2014 ผม ภาษาผมไม่ได้จริงๆ ก็มีการคุยกันบ้างเล็กน้อย แต่ว่าตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกเพราะพูดอะไรไม่ได้ ก็ประมาณนี้ครับ ล่าสุดนะครับ ประมาณปี 2017 ผมไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น และเนี้ย ผมก็ไปนอนโฮสเทลอีก แล้วก็ไปเจอกับ เพื่อนชาวเยอรมันคนหนึ่งนะครับผมเราก็แบบมาญี่ปุ่นเราก็เอ้ยเราก็แบบเดินเข้าเขาไปทักไปทายเอ้ยเป็นไงบ้างนู่นนี่นั่นเขาพอเขาก็มาคนเดียวที่ญี่ปุ่นเลยครับ ก็คุยกันแบบเออเที่ยวไหนบ้างนู่นนี่นั่นอะไรครับ แล้วก็มีการแลก IG กัน ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วทีเนี้ย การเป็นเพื่อนกันเราก็จะมีเหมือนกับว่า เอ๊ะ นายถ้าเราไปประเทศนั้นเดี๋ยวนายแนะนำเราบ้างนะ เขาก็ต้อนรับเราดีบอกว่า เออถ้ามาก็บอกนะเดี๋ยวจะพาเที่ยวอะไรครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์นะครับ ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวประเภทสุดท้ายที่แบบว่าเราจะทำการ make friend กับฝรั่งนะครับผมก็ ไม่ได้ยากนะครับ ที่จริง ขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วย คือผมคิดว่าคนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมครับ อยากพูดภาษาอังกฤษได้ อยากฝึกภาษา อยากมีเพื่อนฝรั่งนะครับ ผมคิดว่าทุกคน สามารถทำได้ ผมทำได้ทุกคนต้องทำได้นะครับ ก็คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ บอกว่าอย่ายอมแพ้ เพราะว่าผมเริ่มมาจากศูนย์เหมือนกัน แล้วก็เริ่มช้าด้วยครับ เพิ่งจะเหมือนมาตั้งใจภาษาอังกฤษก็ตอนอายุ 20 ผมมันก็ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเรียนแบบว่า ในสิ่งที่เราไม่ได้เคยสนใจมาก่อนอะไรเงี้ยครับ แต่ด้วยความฝันที่เราอยากจะทำให้ได้อะไรเงี้ย เราก็ลองดูสุดท้ายตอนเนี้ยก็ได้แบบเหมือนเปิดโลกเห็นอีกโลกหนึ่งโลกที่แบบว่าที่เราไม่เคยสัมผัสมาก่อนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เรื่องราวต่างๆอะไรครับเยอะแยะมากมาย แต่ว่าผมพยายามจะพูดให้น้อยที่สุดไม่แบบว่า in detail อะไรมากนะครับ ก็ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่า อาจจะพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าตื่นเต้นมาก <laughs> ตอนนี้ครับผมก็ถ้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็น guideline หรือว่าเป็นเรื่องแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวให้หลาย ๆ คนได้ฟังนะครับผมก็ไม่มากก็น้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับผม ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคนที่กำลังฝึกภาษานะครับผมอย่ายอมแพ้นะครับสู้ต่อไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะ ประสบความสำเร็จในสักวันหนึ่งนะครับ ไม่ว่า มันจะสำเร็จมากสำเร็จน้อย แต่ว่าผลจากการที่เราได้พยายามหรือลองทำอะไรสักอย่างครับผมมันก็จะ แสดงออกมาในรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็อย่าย่อท้อนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผม สู้ๆครับ